ต่อไปเรามาดูข้อที่ 9 นะครับ ซึ่ง ครูเลือกมาไว้ในวิดีโอชุดสุดท้ายก็คือ เป็นข้อที่ยากที่สุด นะ เพราะว่าต้องใช้ความรู้เรื่อง given มาแบบจริงจังเลย แล้วก็ต้องวิเคราะห์ประโยคให้ได้ว่า ประโยคที่ปรากฏในโจทย์เนี่ยมันเป็นประโยคแบบ given หรือว่าเป็นประโยคแบบ intersect นะครับ เพราะว่า2อย่างนี้มันความหมายต่างกันแล้วทำหน้าที่ต่างกัน แล้วเดี๋ยวพอเราแยกเป็นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเอาไปใช้ในแผนภาพ ซึ่งแผนภาพในข้อ 9 เนี่ย มันจะไม่เหมือนแผนภาพข้ออื่น ข้ออื่นจะเป็นเวนไอเลอร์มั่ง เป็น แผนภาพต้นไม้มั่งใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อ 9 เนี่ย มันจะเป็นการใช้ตาราง ซึ่ง มันจะชัดเจนและ เห็นภาพได้ง่ายกว่าเวนไอเลอร์แล้วต้นไม้นะ แนะนำให้ใช้ตารางมากกว่า ซึ่งข้อที่เป็นลักษณะเดียวกับข้อ 9 ก็มีอีก 4 ข้อนะ ก็คือ ข้อ 10 ข้อ 13 ข้อ 16 แล้วก็ข้อ 17 นะครับ เดี๋ยวครูจะทำข้อ 9 ให้ดู ส่วนอีก 4 ข้อพวกเราลองทำเองนะครับ อ่ะ อันดับแรกเลยเรามาดูประโยคที่ 1 ที่เขาให้มาก่อน ครูนับนักเรียนที่ทำการบ้านแล้วสอบผ่านเป็น 0.8 แบบนี้ประโยคแบบนี้เป็นประโยค given นะครับ ไม่ใช่ประโยค intersect นะ ทำการบ้าน แล้ว สอบผ่านเนี่ยเห็นไหมเป็นประโยค given อะไรเกิดขึ้นก่อน ทำการบ้านเกิดขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยสอบผ่านทีหลัง ใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูขอ เปลี่ยนให้เป็นตัวแปรเลยแล้วกัน สมมุติว่าทำการบ้านให้เป็น A นะ เหตุการณ์ทำการบ้านคือเหตุการณ์ A เหตุการณ์สอบผ่าน ให้เป็นเหตุการณ์ B A กับ B ประโยคนี้ถ้าเกิดครูเอามาแปลงให้เป็น สัญลักษณ์ พวกเราว่าจะเป็นยังไงดูนะครับ มันก็คือ ความน่าจะเป็นของ อะไร ของการสอบผ่าน ใช่ไหมครับ ความน่าจะเป็นของการสอบผ่าน หลังจากที่เขา ได้ทำการบ้านแล้ว เห็นไหม อันนี้คือแบบ อันที่ 1 ประโยคที่ 1 อันนี้นะครับ ไม่ใช่ความน่าจะเป็นของ A intersect B นะ ถ้า A intersect B ประโยคนี้ต้องเป็นและนะครับ ตรงเนี้ย นักเรียนที่ทำการบ้าน และสอบผ่าน โอเคก็กลายเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทั้งโรงเรียนเนี่ยมี 0.8 ที่ทำการบ้านและสอบผ่าน แต่นี่ไม่ใช่ นี่คือเฉพาะคนที่ สอบผ่าน เมื่อทำการบ้าน แล้วก็คิดให้อยู่ในฐานของคนทำการบ้านนะครับ เพราะว่าประโยคนี้หมายความว่าไง มันคือ ความน่าจะเป็นของ A intersect B ส่วนด้วยความน่าจะเป็นของ A ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้เขาให้มาแล้วเป็น 0.8 0.8 เห็นนะ อันนี้ทิ้งไว้ก่อน ทีนี้ลองดูประโยคที่ 2 นักเรียนที่ไม่ทำการบ้านแล้วสอบผ่าน แสดงว่าประโยคนี้ก็กลายเป็นประโยค given เหมือนกัน ไม่ทำการบ้านก็ A complement แล้วกัน ทำการบ้านเป็น A ไม่ทำการบ้านก็ A complement สอบผ่าน สอบผ่านเป็น B เหมือนเดิมนะครับ คนที่ไม่ทำการบ้านแล้วสอบผ่าน เอามาดูสิ ความน่าจะเป็นของอะไรวะ เป็น 0.4 ความน่าจะเป็นของการสอบผ่าน เมื่อเขาเหล่านั้นไม่ได้ทำการบ้าน ใช่ไหมคนที่ไม่ได้ทำการบ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะสอบผ่าน 0.4 นะ แต่ถ้าเกิดคนที่ทำการบ้านเนี่ยจะมีโอกาสสอบผ่านอยู่ 0.8 นะครับ ก็เอามาเขียนในลักษณะเดียวกัน ความน่าจะเป็นของ B intersect A complement แล้วกัน เอาครูเอา B ขึ้นก่อนเลยนะ เพราะ intersect สลับที่กันได้มีปัญหานะครับ แต่ว่าตัวที่อยู่ข้างหลัง given ต้องเอามาเป็นฐานเสมอ P ของ A complement เท่ากับ 0.4 ซึ่งตรงนี้นักเรียนดูนะ ประโยคถัดไปเขาบอกว่ามีนักเรียนที่ทำการบ้านเพียง 75% แสดงว่าไง ทำการบ้าน 75% หมายความว่า A ความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ A ก็คือ 0.75 เลยเห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น 0.75 ซะ แล้วก็ย้ายขึ้นไปคูณ ตรงนี้ทำการบ้าน 0.75 แสดงว่าไม่ทำการบ้านเท่าไหร่ 0.25 ใช่ไหมครับ ก็ย้ายขึ้นไปคูณ เดี๋ยวเราจะได้แล้วว่า ความน่าจะเป็นของ A intersect B เป็นเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในตารางกัน ลองดูนะ ความน่าจะเป็นของ A intersect B จะได้ 0.8 คูณ 0.75 นะครับ 0.8 คูณ 0.75 ตรงนี้ก็กลายเป็น 0.6 ตรงนี้ล่ะ ความน่าจะเป็นของ B intersect A complement ก็คือคนที่เป็นไง ไม่ทำการบ้าน และสอบผ่านมีเท่าไหร่ดูนะ เอา 0.25 ไปคูณ 0.4 กลายเป็น 0.1 นะครับ ทีนี้เราลองมาตีตารางดู ตีตาราง โอ้ยไม่สวยไม่สวยเอาใหม่ ที่ตารางนะครับ ครูให้ตรงนี้แทน สอบผ่านกับสอบไม่ผ่านแล้วกัน สอบผ่าน กับสอบไม่ผ่าน แล้วก็ตรงนี้เป็นทำการบ้านกับไม่ทำการบ้าน ลองดูนะ ลองดูนะครับ คนที่ทั้ง ทำการบ้านและสอบผ่าน เป็น 0.6 ลองดูนะ ลองใส่ดู ทำการบ้านและสอบผ่านเป็น 0.6 มันไม่ใช่ 0.8 นะครับคนละตัวกันนะการที่จะเอามาใส่ข้างในตารางตรงนี้ได้ต้องเป็น intersect เท่านั้น ทำการบ้าน และสอบผ่านใส่นี้ ทีนี้ ตรงนี้ล่ะตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือไม่ทำการบ้านและสอบผ่าน คนที่ไม่ทำการบ้านและสอบผ่านมี 0.1 นะครับนี่ได้ละ 0.6 กับ 0.1 นี่ลองมารวมดูสิ สรุปว่าเขาสอบผ่านทั้งหมดกี่คนเนี่ย สอบผ่าน 0.7 คนใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะรู้ไอ้2ช่องนี้ได้ไง รู้สิเพราะว่าเรารู้แล้วว่าตอนนี้คนทำการบ้านมีกี่คน 0.75 ใช่ไหมทำการบ้านเนี่ย ให้มาแล้ว 0.75 ไม่ทำการบ้านอีก 0.25 สองช่องนี้รวมกัน ก็คือต้องเท่ากับคนที่ทำการบ้านทั้งหมดนะสอบผ่าน 0.6 แสดงว่าทำการบ้าน แต่สอบไม่ผ่าน 0.15 โอเคนะครับ สองช่องนี้รวมกันปุ๊บเท่ากับคนทำการบ้าน คนไม่ทำการบ้านล่ะรวมกันแล้วทั้งสอบผ่านและสอบไม่ผ่านเนี่ยคนที่ไม่ทำการบ้านก็ต้องได้ 0.25 เหมือนกัน ก็กลายเป็น 0.15 ในช่องนี้คือสอบไม่ผ่านแล้วก็ไม่ทำการบ้าน นะ เพราะฉะนั้นคนที่สอบไม่ผ่านทั้งหมดมีกี่คน 0.15 กับ 0.5 เป็น 0.3 เห็นไหมครับเวลารวมแล้วเนี่ยมันจะได้ 1 พอดี ตรงนี้นะทั้งสอบผ่านสอบไม่ผ่านทำการบ้านไม่ทำการบ้านรวมแล้วจะได้ 1 อันนี้คือโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น 1 นะ ทีนี้มาดูข้อที่ 1 กัน ข้อที่ 1 บอกว่า จงหาความน่าจะเป็นของการสุ่มนักเรียนที่ไม่ทำการบ้านและสอบผ่าน อยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่ทำการบ้าน แต่ว่าสอบผ่านอยู่นี่ ตอบเลย 0.1 1ความน่าจะเป็นที่จะเจอนักเรียนที่สอบผ่านสอบผ่านอยู่ไหนเอ่ยสอบผ่านอยู่นี่ สอบผ่านตรงนี้ ก็เอามาตอบในข้อนี้ นะครับก็คือคนที่สอบผ่านทั้งหมด มี 0.7 โอกาสนะแล้วก็คนที่ไม่ทำการบ้านแต่ว่าดันสอบผ่านเนี่ย โอกาสก็คือเป็น 0.1 นะครับ เห็นไหมว่าจริงๆแล้วมัน ไม่ได้ยากนะเพียงแต่ว่าเราต้องแปลงประโยคให้ได้แปลงให้มันกลายเป็นประโยค intersect ก่อน ถ้าเกิดมันเป็นประโยค intersect แล้วเอามาใส่ในช่องตารางได้เลย นะครับ ก็คล้ายๆกับ Venn error แหละถ้าเกิดมันเป็น intersect ก็ใส่ได้เลยแต่ถ้าเกิด มันเป็นไม่ได้ intersect ก็คือเป็น ประโยค given เหมือนกับข้อที่ คู่สามีภรรยาขับรถอ่ะอันนั้นคือเขาไม่ได้ให้ intersect มาใช่ไหมเขาให้ given มาเราก็ต้องแปลง given ลักษณะแบบเนี้ยแปลงให้กลายเป็น intersect แล้วถึงเอามาใส่ตรงนี้ได้ นะครับ ก็ เรื่องของ given ก็น่าจะมีประมาณนี้ส่วน แบบฝึกหัดเพิ่มเติมเดี๋ยวครูจะส่งไปให้ทำ เผื่อว่าใครอยากจะทำนะครับ